ก็สุขง่ายทุกข์ง่ายวุ่นวายเศร้าก็เหม็นเน่าขึ้นหนอนเมื่อตอนแก่ก็เก่งการเอาหน้าสารแนก็กินยำตำแยอย่างแน่นอน เพราะอ่อนแอแพ้ง่ายร่างกายล้าเพราะไม่กล้า ออกกำลังขุดสังขอนเพราะกลัวหิวกลัวหาวกลัวหนาวร้อนเพราะหนืดหนับหลับนอนจึงอ่อนแอ มันเป็นยาเสพติดมากพิษสงเมื่อคนหลงคนติดชีวิตแย่มันรึงรัดสลัดทิ้งหนักจริงแท้เพราะเห็นแก่ความสบายทำลายตนก็ต้องกล้าเดินเหยียบย่ำความลำบาก ต้องกล้าเดินเหยียบย่ำความลำบากต้องกล้าฝืนความยากทุกแห่งหนต้องกล้าทิ้งกล้าทำและกล้าทนเพื่อเป็นคนแรงฤทธิ์ไม่ติดสบาย นี่เป็นกำลังใจ ทราบว่าพี่น้องที่มาร่วมชุมนุมเนี่ย ประสบกับภาวะของความเป็นคน อดทน ต่ออากาศร้อน เราก็เลยอยากจะให้กำลังใจพี่น้องที่มาร่วมชุมนุมว่าแม้อากาศร้อนแต่ไม่อารมณ์ร้อน อากาศร้อนแต่ไม่ใจร้อน ทำไปเรื่อยๆน้ำที่ละหยดน้ำที่หยดทีละหยดทีละหยดเนี่ย ถ้าไม่หยุดหยดสักวันจะเป็นทะเลสาบแต่ถ้าหยุดหยดสักวันจะเป็นทะเลทราย พี่น้องจำไว้ ตอนนี้เราเริ่มเห็นทะเลสาบเล็กๆแล้ว ตอนนี้เราเริ่มเห็นทะเลสาบเล็กๆแล้ว หลังจากที่พี่น้องของเราหยดน้ำทีละหยดทีละหยดทีละหยดเป็นหยดน้ำแห่งความรู้ เราหยดน้ำเพื่อสนับสนุนอำนาจรัฐ เพื่อ จริงๆเราไม่ได้เป็นศัตรูขอโทษ เราสนับสนุนอำนาจรู้ไปเคียงคู่อำนาจรัฐและล่าสุด นายกรัฐมนตรีคนที่31แห่งประเทศไทยก็เริ่มมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าจะชะลอการนำกฎหมายกาสิโนเข้าครม.จะชะลอการนำกฎหมายกาสิโนเข้าครม.และจะชะลอการนำกฎหมายกาสิโนเข้าครม.ปรบมือให้ดังกระหึ่มไปทั่วโลกเลยแล้วจะด้วยเหตุใดก็ตามมานะ การที่นายกรัฐมนตรีคนที่31ของประเทศไทยออกมาบอกว่าจะยังไม่ด่วนผลีผลาม จะยังไม่รีบเร่งรวบรัด ตัดตอน นำกฎหมายกาสิโนเข้าสู่ครม.เนี่ย อาตมาถือว่าเป็นข่าวดีแม้จะยังไม่เชื่อ แหมไม่อยากจะเติมคำว่าน้ำหน้านะ พูดไปเดี๋ยวมันก็จะกระทบกระเทือนความรู้สึกกันมากเกินไปอ่ะเพราะว่า รัฐบาล ที่มี นายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าพรรคนี้นี่แหละ เคยออกกฎหมายพยายามขับเคลื่อนกฎหมายลักหลับในสภาตอนดึกมากมาแล้วอ่ะจนกระทั่งเราเองเราก็ไม่เคยเชื่อสิ่งที่ท่านพูดว่าจะ ทำหรือจะไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้คือไม่เชื่อว่าจะเป็นจริงอ่ะ เราก็เลยต้อง ไม่หยุด แม้ทางนายกรัฐมนตรีจะออกมาบอกว่าจะยังไม่นำ เรื่องนี้เข้าสู่ครม.ก็ตามซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดี อยากจะบอกนายกรัฐมนตรีว่าการที่ท่านออกมาให้ข่าวจะด้วยอะไรก็ตามข่าวนี้อาตมาเพิ่งได้ยินเมื่อเช้านี้เองนะ จากรายการวิปัสสนาข่าวของบุญนิยมทีวีดำเนินรายการโดย ใหม่เสมอจนสุขสำราญ ใหม่เสมอจนสุขสำราญกรุณานำข่าวนี้มา ประกอบรายการของบุญนิยมทีวีอาตมาซึ่งหูตาอาภัพ ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวข่าวเหนือข่าวใต้อะไรกับเขาหรอก แต่พอได้ยินแล้วอาตมาก็รู้สึกว่า อันนี้เป็นข่าวที่ดีพูดก็พูดเถอะ อาตมาเห็นถึงคุณค่าเห็นถึงความอดทนเห็นถึงความเสียสละของพี่น้องที่มาร่วมชุมนุมเพราะนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายประสานงานบนเวทีเนี่ยโทรศัพท์ไปนิมนต์อาตมาปุ๊บเนี่ยถ้าไม่เหลือบากว่าแรงเนี่ยอาตมาจะรีบมาทันทีแล้วไม่ว่าจะมีเวลามากมีเวลาน้อยอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยเจ้าหน้าที่กระซิบบอกว่าท่านจันทร์วันนี้เวลาน้อยหน่อยนะขอโทษด้วยค่ะโถ จะมากจะน้อยไม่มีปัญหาแต่ประการใดขอให้มาเถอะ เพราะว่าได้มีโอกาสมาที่นี่แล้วเนี่ยเราจริงๆอาตมาไม่ได้รู้สึกว่าตนเองมาเป็นผู้ให้อะไรนะ ไม่เห็นพวกเราแล้วอาตมารู้สึกได้มากกว่าให้ ได้อะไรรู้ไหม ได้กำลังใจ ได้ความรู้สึกอบอุ่นได้ความรู้สึกมีพลัง เพราะอะไรเพราะสิ่งที่พวกเราทำกันอยู่ทุกวันนี้ คือการเป็นผู้ให้การเป็นผู้เสียสละ อดทน มีความหมายเป็นสองแบบ อดนี่แหละจะนำไปสู่ความทน คุณจะทนไม่ได้เลยถ้าคุณไม่อด พี่น้องจำไว้ หลายคนพยายามทนแต่ไม่เริ่มต้นด้วยการอด อดเป็นเหตุ ทนเนี่ยเป็นผล พี่น้องจำไว้ต้องอดก่อนจึงจะทนอย่างเรามาร่วมชุมนุมอยู่ณเวทีแห่งนี้ เราไม่สะดวกเราไม่สบาย เราค่อนข้างลำบาก ด้วยอากาศร้อนก็ตามด้วยบรรยากาศแวดล้อมไม่เป็นใจก็ตาม ยิ่งคนไหนมีอายุมากขึ้นแล้วเนี่ย การอยู่ในที่ที่คุ้นเคยเนี่ยเป็นความจำเป็นสำหรับคนมีอายุมากเลยนะยังอาตมาอายุยังไม่ทันมากเท่าไหร่หรอก ก็เพิ่งเต็ม60เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง อาตมายังรู้สึกเลยทีเดียวว่าเมื่อ2วันที่ผ่านมาเนี่ยไปเทศที่อำเภอดอนตูมจังหวัด นครปฐมเดินทางไปกลับไปกลับยังรู้สึกเพลียแหละกลับมาที่มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนสันติอโศกเนี่ย อาตมาก็ต้องนอนพักชาร์จแบตเตอรี่นานเชียวกว่าจะฟื้นขึ้นมาได้ มีความรู้สึกเลยทีเดียวว่าโอ้โห เราเองทุกวันนี้ไปไหนมาไหนกลับมาเนี่ยต้องพักนาน ต้องนอนหลับยาวๆเยอะๆ ก็มานึกถึงผู้ชุมนุมท่านมาตรึงพื้นที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้เนี่ย มันไม่เป็นที่คุ้นเคยเลยนะห้องแอร์ก็ไม่มีมีแต่เหมือนกันมีห้อง open air เนาะ open air สายลมพัด นั่นดูนั่นดูใบไม้พลิกพลิ้วอยู่กับลมพัดนั่น ต้นไม้ดูลมธงชาติเนาะธงชาติพลิ้วไสว อยู่ในสถาบันการศึกษาแห่งนี้ ถ้ามองดูตามคำของนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์เราก็จะได้คำที่ว่า เราเห็นเจ้าชายสายลมเสด็จมาไหม เห็นใบไม้เห็นกิ่งไม้เนี่ยค้อมหัวคารวะ ต้อนรับการเสด็จมาของเจ้าชายสายลมนั่นดูนกตัวนั้นสิบินขึ้นไปเกาะบนกิ่งไม้ นะมีกิ่งไม้สำหรับเกาะบรรยากาศแห่งความอบอุ่นสุนทรีเนี่ยน่าประทับใจมากเลยทีเดียวอะเพราะนั้นดูเหมือนว่าเราไม่ได้รับความสบายจากการอยู่ในห้องแอร์แต่เราอยู่ท่ามกลางบรรยากาศ open air open air และ open air <laughs> คือจริงๆอาตมาอยากจะให้พี่น้องของเราได้รับรู้ความจริงว่าการอยู่กับ ความเป็น จริงการอยู่กับความเป็นธรรมชาติ การอยู่กับบรรยากาศแห่งความเป็นชนบทแบบนี้ แม้จะดูไม่หรูหราไม่สบายแต่พี่น้องต้องเข้าใจด้วยนะว่านี่คือการอยู่แบบสาธารณโภคี อันนี้เป็นศัพท์ในทางพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าสอน และพ่อท่านสมณโพธิรักษ์อุปัชฌาย์อาจารย์เนี่ยท่านกรุณานำมาขยายผลเป็นชุมชนสาธารณโภคี จะสังเกตว่าเรามาที่นี่เนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ไม่จำเป็นจะต้องกังวลเรื่องการกินการอยู่การหลับการนอนเพราะอะไรเพราะเราสามารถกินฟรีอยู่ฟรีและมีการแบ่งแจกจ่ายเจือจานช่วยเหลือเฟื่อฟายซึ่งกันและกัน ชุมชนสาธารณโภคีวิถีพาณิชย์บุญนิยมเนี่ยมี4ระดับ ขายของต่ำกว่าราคาตลาดอันนี้แบบแย่สุดเลยนะ ขายของต่ำกว่าราคาตลาด 2. ขายของเท่าทุน อันนี้ก็ยังไม่ได้ไม่เสีย และดีไปกว่านั้นก็คือขายของต่ำกว่าทุน และดีสุดก็คือแจกฟรี นี่คือ4ระดับเพราะนั้นจิตวิญญาณแห่งบุญนิยมจิตวิญญาณแห่งสาธารณโภคีที่เราได้รับการปลูกฝังมาเนี่ย โดยสรุปก็คือจิตวิญญาณแห่งการให้ จิตวิญญาณแห่งการเสียสละ นี่จะสังเกตว่าพอเรามารวมกลุ่มในทางการเมืองเดียวกันเนี่ย เราไม่มีความแตกต่างกันเลยนะจริงอยู่เรามาจากที่ต่างกันเมื่อกี้เนี่ยอาตมาเจอท่านผู้หนึ่งเป็นผู้นับถือศาสนาอิสลาม อาตมานับถือศาสนาพุทธ อาตมาเจอท่านอาตมาก็ทักทายเป็นคำทักทายแบบมุสลิม ท่านก็โอภาปราศัยกับอาตมาอย่างดีนะเป็นพี่เป็นน้องอาตมาเจอผู้ชายคนหนึ่งมาจากชุมชนบ้านครัวมาเป็นเจ้าหน้าที่คอยดูแล take care เอาใจใส่เวลาอาตมาเดินทางมาที่นี่ท่านก็ทักทายยิ้มแย้มแจ่มใส รอยยิ้มแบบนี้เนี่ยเป็นรอยยิ้มที่อาตมาไม่เคยได้พบที่ไหนปรากฏว่าชายหนุ่มที่มอบรอยยิ้มให้กับอาตมาอยู่เนืองๆเนี่ยเป็นคนนับถือศาสนาอิสลาม เป็นคนนับถือศาสนาอิสลามแต่ มีจิตวิญญาณแห่งความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เดียวกันกับเราแม้เราจะนับถือศาสนาต่างกันนะแต่จิตวิญญาณแห่งความเทิดทูนสามสถาบันหลักของชาติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นอะไรไปล่ะ ที่สุด เราแตกต่าง ทางศาสนา แต่เราไม่แตกแยกในการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อยู่ร่วมกัน เราก็เลยมาทำงานด้วยกันเนี่ยคือเอาดีกับดีมารวมกันเนี่ยเราไม่เอาดีกับดีมาตีกันนะ อาตมาได้รับนิมนต์จากวัดสวนแก้วพระพยอมกัลยาโนเมื่อสัก20 ปีล่วงแล้วพาเด็กหนุ่มอาชีวะมาเข้าค่าย ชื่อโครงการที่จัดคือ ยกพวกมาดีกัน ยกพวกมาดีกันดอเด็กนะดอเด็กไม่ใช่ต่อเต่ายกพวกมาดีกันไม่ใช่ยกพวกมาตีกันนะ อะไรทำนองนี้ อาตมาก็เลยอยากจะให้กำลังใจพี่น้องที่มาร่วมชุมนุม ว่าเราอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเราอาจจะมีความไม่เหมือนกันบ้างเวลาเรามาอยู่ร่วมกันเนี่ยจงนำความแตกต่างมาสร้างความหลากหลายอย่านำความแตกต่างมาทำให้เกิดความแหลกสลาย จงแตกต่างเหมือนใบกล้วยสีอะไรใบกล้วย ใบกล้วยสี เขียว ในขณะที่หัวปลีสีเขียวกับสีแดงต่างกันไหมพี่น้อง ต่างกันแต่สามารถอยู่ร่วมต้นเดียวกันได้ พี่น้องเวลาเรามาร่วมชุมนุมเนี่ยนะคนบางคนอาจจะไม่ถูกจริตเราอะคนบางคนอาจจะผิดกับสเปคที่เราตั้งไว้คนบางคนอาจจะรู้สึกขวางหูขวางตาสำหรับเราอะแต่จงมองว่า ถ้าเราไม่รวมกันไม่เอาดีกับดีมารวมกันเนี่ยที่สุดเราจะอยู่ไม่ได้ทำไปเถอะเล็กๆน้อยๆ ให้ความรู้ไปเถอะเล็กๆน้อยๆและยืนหยัดไปเถอะณสถานที่แห่งนี้แม้จะเล็กๆน้อยๆเพราะอาตมาพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าน้ำทีละหยดทีละหยดทีละหยดถ้าไม่หยุดหยดสักวันมันจะเป็นทะเลสาบแต่ถ้าหยุดหยดสักวันมันจะเป็นทะเลทราย อาตมาพูดอีกครั้งหนึ่งพวกเราที่เพิ่งมา ภายใน5นาทีนี้ทราบขณะนี้นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันออกมา ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแล้วว่าจะยังไม่ ผลีผลามนำกฎหมายกาสิโนเข้าสู่ครม.จะยังไม่ผลีผลามนำกฎหมายกาสิโนเข้าสู่ครม.จะด้วยอะไรก็ตามเถอะ อาจจะด้วยคำสั่งส่งสัญญาณมาจากบิดาของนายกรัฐมนตรีหรือจะอะไรก็ตามแต่อาตมาก็เชื่อว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีทำเนี่ย ก็ต้องทำโดยออเดอร์ จากอีกคนหนึ่งซึ่งพวกเราก็รู้กันอยู่แล้ว แต่จะอย่างไรก็ตามถ้าจันทร์ส่องหล้ามีส่วนในการชะลอความเร็วของความเลวขอโทษนะ ชะลอความเร็วของความเลวอ่ะคือกฎหมายคาสิโนเนี่ยไม่ให้ เร็วเกินไปนักอาตมาอยากจะให้ความรู้แก่จันทร์ส่องหล้าว่า ก่อนที่สิงคโปร์จะขับเคลื่อนกฎหมายคาสิโนออกมา และตั้งบ่อนคาสิโนที่ประเทศสิงคโปร์ได้เนี่ยใช้เวลาศึกษา10 ปี ใช้เวลาศึกษา10 ปี และ อาตมาพูดเมื่อคราวที่แล้วขออนุญาตพูดในเวทีนี้อีกครั้งหนึ่ง อาตมาจะไม่ขัดขวางกฎหมายคาสิโนเลยถ้า นายกรัฐมนตรีในประเทศไทยเป็นแบบเดียวกับนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ อาตมาจะไม่ขัดขวางกฎหมายคาสิโนเลยถ้าความโปร่งใสในการดูแลกฎหมาย ในการระมัดระวังความเสื่อมเสียเนี่ยเป็นแบบเดียวกับสิงคโปร์ แต่เท่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีตั้งแต่เบอร์หนึ่งของทำเนียบเป็นต้นไปเลยเนี่ยจนกระทั่งถึงข้าราชการในทุกระดับ โยมปฏิเสธไหมประเทศไทยจริงๆปัจจุบันนี้ไม่ใช่ประเทศไทยแต่เป็นประเทศเทา เป็นประเทศเทา อาตมาไม่อยากจะพูดว่าเป็นประเทศสีดำมันจะหนักไป อาตมามองว่าประเทศไทยณปัจจุบันนี้ดูจะเป็นประเทศเทา มันไม่มีอะไรชัดเจนไม่มีอะไรที่จะเป็นที่หวังเป็นที่พึ่งได้เลย เพราะนั้นเมื่อนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันซึ่งท่านบอกเป็นนายกเจนวายซึ่งอาตมาจะไม่เติมคำว่าวอดหลังจากคำว่าวายมันจะกลายเป็นนายกเจนวายวอด ซึ่งไม่ต้องการจะให้เป็นเช่นนั้น จริงๆถ้าท่านไม่ต้องการที่จะให้เป็นนายกเจนวายวอดเนี่ยอาตมาก็บอกวิธีการง่ายนิดเดียวอะเมื่อรู้ว่าแบกของหนักเนี่ยมันหนักเกินกว่าน้ำหนักของตนเองก็วางซะไม่เจ้าประคุณนะ วางซะแล้วก็ให้คนที่เหมาะสมอะแล้วก็มีกำลังในการแบกมากกว่ามาแบกซะอย่าดันทุรังนะแบกต่อไปเลยแม่นางเอ้ยเพราะว่ามันจะเป็นการทับตนเองให้บี้แบนหลากแหลกลานยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นต่อไปขอโทษทับตัวเองไม่สู้กับอะไรทับประเทศชาติของเราให้บี้แบนไปด้วยอันนี้หนักหนาสากันเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นก็เลยมาให้กำลังใจในเวลาอันสั้นที่เหลืออยู่นี้ เพื่อบ่งบอกแก่พี่น้องให้ได้รับรู้ความจริงตามความเป็นจริงเดี๋ยวต่อจากช่วงอาตมาเนี่ยได้ยินเสียงพี่กิตประกาศเมื่อสักครู่นี้ว่าจะเป็นช่วงอัญชลีไพรีรักษ์ซึ่งนำเสนอประเด็นข่าวผ่านแนวหน้าหรืออะไรต่ออะไรก็ตามอัญชลีเนี่ยปีเดียวกับอาตมานะ2507เพียงแต่ว่าเป็นพี่สาวอาตมาแค่3เดือน ท่านเกิดเดือนตุลา2507อาตมาเกิดเดือนธันวา2507เราเป็นคนที่มีสถานะแตกต่างกันแต่จิตวิญญาณเนี่ยเหมือนกันเนี่ย คือมุ่งไปสู่ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และมุ่งไปสู่การเป็นผู้ให้ พี่ปองเนี่ยเป็นจิตวิญญาณแห่งความเป็นผู้ให้สูงมากเวลาไปชุมนุมอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ยเราจะพบว่าพี่ปองเนี่ยหยิบไม้กวาดกวาดขยะกวาดพื้นบริเวณหลังเวทีเนี่ยได้อะไรมาเป็นของกินเนี่ยพี่ปองไม่เคยเก็บไว้กินเป็นส่วนตัวเนี่ย แจกน้องๆได้อะไรมาที่แม้จะเป็นผลประโยชน์ส่วนตนเนี่ยพี่ปองจะแจกจ่ายเจือจานให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมอันนี้เป็นจิตวิญญาณและเป็นการปฏิบัติที่เห็นตลอดมา เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าสาธารณโภคีเนี่ย ซึ่งอาตมาได้นำเสนอเป็นเบื้องต้นเมื่อสักครู่นี้คืออะไร บอกให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบว่าสาธารณโภคีจริงๆก็คือการกินอยู่ร่วมกันการนำของส่วนตัวเนี่ยมาเป็นผลประโยชน์แก่ส่วนรวม เมื่อวานนี้อาตมานั่งรถผ่านมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา ไปพบถ้อยคำหน้ามหาวิทยาลัย ความวรรคแรกบอกว่า เห็นประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง เห็นประโยชน์ ส่วนรวมเป็นที่หนึ่งจริงๆคำท่านสละสลวยกว่านี้เนี่ยอาตมาจำได้จำกัดเพราะนั้นพี่น้องไปหาเองเป็นคำขององค์พระบิดา เพราะนั้นก็เลยอยากจะให้พวกเราได้รับรู้วันนี้อาตมาจะมานำเสนอนิทานเนี่ยในฐานะที่บวชนานนิทานเยอะ จะมานำเสนอนิทานสักเรื่องหนึ่งถ้ามีเวลาพอก็สองเรื่องเพราะบัดนี้เหลือ5 นาที อาตมาจะนำเสนอนิทานเรื่องตีนกระตา เพื่อสนับสนุนการอยู่ร่วมกันแบบสามัคคี ยกพวกมาดีกัน ไม่ยกพวกมาตีกัน ดังต่อไปนี้ ตีนกระตาอยู่กันมาแสนผาสุกจะนั่งลุกยืนเดินเพลินหนักหนามาวันหนึ่งตีนทะลึ่งเอ่ยปรัชญาว่าตีนมีคุณแก่ตามากจริงๆ ตีนช่วยพาตาไปที่ต่างๆตาจึงได้มองเห็นทางและสรรพสิ่ง เพราะฉะนั้นดวงตาจงประวิงว่าตีนนี้เป็นสิ่งควรบูชา อันนี้ตีนพูดก่อน ตาได้ฟังตีนคุยโม้ก็หมั่นไส้จึงร้องบอกออกไปด้วยโทสาว่าที่ตีนอยู่ได้ก็เพราะตาดูมันคาเหน็บหนามไม่ตำตีนเพราะฉะนั้นอันนี้ <coughs> เพราะนั้น <coughs> ขอโทษเพราะฉะนั้นตาจึงสำคัญกว่าอันนี้ตาเป็นคนพูดนะ เพราะฉะนั้นตาจึงสำคัญกว่าตีนไม่ควรจะมาคิดดูหมิ่นสรุปแล้วตามีค่ามากกว่าตีนทั่วธานินตีนไปได้ก็เพราะ ตา อ้าวเกิดอะไรขึ้นตีนบอกว่า ตีนเนี่ยช่วยพาตาไปที่ต่างๆตาจึงได้มองเห็นทางและสรรพสิ่ง เพราะฉะนั้นดวงตาจงประวิงว่าตีนนี้เป็นสิ่งควรบูชา ตาให้ฟังตีนคุยโม้ก็หมั่นไส้จึงร้องบอกออกไปด้วยโทสาว่าที่ตีนอยู่ได้ก็เพราะตาดูมันคาเหน็บหนามไม่ตำตีนเพราะฉะนั้นตาจึงสำคัญกว่าตีนไม่ควรจะมาคิดดูหมิ่นสรุปแล้วตามีค่ามากกว่าตีนทั่วธานินตีนไปได้ก็เพราะตา ตีนได้ฟังให้คลั่งแค้นแสนจะโกรธก็เดินโลดออกไปใกล้หน้าผาเพราะอวดดีคุยเบ่งเก่งกว่าตาดวงชีวาจะดับไปไม่รู้เลยตาเห็นตีนทำเก่งเร่งกระโดดก็พิโรธแกล้งระงับหลับตาเฉย หลับตาเฉย ตีนพาตาถลาล้มทั้งก้มเงยตกแล้วเหวยหน้าผาทั้งตาและตีน โอ้ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงว่าจริงๆตีนเนี่ยอย่าไปอวดศักดาว่าเก่งกว่าตานะตาก็อย่าไปอวดศักดาว่าเก่งกว่าตีน เราทุกอย่างต่างสำคัญ จำไว้ เราทุกอย่างต่างสำคัญ บทกลอนนิทานที่นำเสนอนี้ขอเรียนให้พี่น้องได้รับทราบว่า ได้มาจากพระวัดชลประทานรังสฤษดิ์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี พระมานะธรรมรโตหนึ่งรูปแล้วก็รูปอื่นด้วยร่วมกันเขียนขึ้นมา อาตมาไม่ได้แต่งเองเพียงแต่จำมาเล่าขานให้พี่น้องก็เราได้ฟังณโอกาสนี้เวลา 17 นาฬิกากับ4 นาที อาตมามีกำหนด 17 นาฬิกา5 นาที อาตมาจะจบด้วย คำของพ่อท่านสมณะโพธิรักษ์เคยนำมาเสนอบนเวทีนี้แล้ว เคยนำมาเสนอบนวันนี้วันที่อะไรเนี่ย13พรุ่งนี้14แล้วก็15 16จะถึงวันหวยออกเลยใช่ไหม นั่นแหละ เพราะท่านสมณะโพธิรักษ์ นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องคนรวยคนจน ดังต่อไปนี้ ความว่า คนจน ทำตัวเป็นคนจน อาจรวย คนจน ทำตนเป็นคนรวย ยิ่งจน คนรวย ทำตัวเป็นคนรวย อาจจน คนรวย ทำตัวเป็นคนจน ยิ่งรวย โยมอยากจะเป็นคนประเภทไหน คนจน ทำตัวเป็นคนจน อาจรวย คนจน ทำตัวเป็นคนรวย ยิ่งจน คนรวย ทำตัวเป็นคนรวย อาจจน คนรวย ทำตัวเป็นคนจน ยิ่งรวย ฮะ <laughs> โยมจะเป็นคนข้อไหนก็ตามอ่ะโยมข้อหนึ่งคนจนทำตัวเป็นคนจน อาจรวยอ่ะ อีกประเภทหนึ่งขอให้โยมจงเป็นคนรวย ทำตัวเป็นคนจน ยิ่งรวยพอยิ่งรวยแล้วทำไงต่อไปเอามาช่วยคนนั่น สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ เวทีคปท.สปปส.และกองทัพธรรม ที่เปิดโอกาสให้อาตมามาร่วมบรรยายธรรมะณสถานที่แห่งนี้จะมากจะน้อยอาตมายินดีทั้งสิ้นขอความสันติสุขจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลเป็นนิจเทอญ